รายละเอียดของการประกวดอสมแต่ละสาขามีอะไรบ้าง สวัสดีค่ะ พบกับป้าปอเจ้าเรื่องสุขภาพนะคะ ในช่อง YouTube ถ้าเป็นช่องเพจก็ป้าปอเจ้าเรื่องอสมนะคะสำหรับวันนี้ป้าปอจะมาแจ้งว่าการประกวด สิบสอง สาขาหลักของอสมดีเด่นนั้น มีรายละเอียดยังไงบ้าง แต่ละสาขาจะต้องมีความเชี่ยวชาญหรือว่าลงลึกเฉพาะเรื่องอย่างไรบ้าง ติดตามมาเลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องเพจแล้วก็ช่อง YouTube ด้วยนะคะ กดติดตามด้วยนะคะ มีคลิปดีๆจะได้แจ้งข่าวสารกันนะคะ สาขาที่สองนะคะ การส่งเสริมสุขภาพ ฟังดูแล้วก็น่าจะทำได้นะคะ เพราะว่าอสมของเราทำแบบนี้อยู่แล้ว สาขานี้ก็จะหมายถึงการดำเนินงานของอสมในการส่งเสริมประชาชน เพิ่มสมรรถนะความรอบรู้ด้านสุขภาพ ทำให้ประชาชนตระหนักถึงการควบคุมและปรับปรุงสุขภาพของตัวเองทั้งร่างกายและจิตใจ โดยอันนี้บุคคลสามารถทำได้เองเลยนะคะ แต่ละคนสามารถที่จะสร้างสุขภาพด้วยตัวเองเลย หรือจะเป็นสร้างเป็นกลุ่มหรือหมู่คณะก็ได้นะคะ ก็คือจะต้องสามารถบอกความมุ่งมั่นความปรารถนาของตัวเอง สามารถตอบสนองต่อปัญหาของตัวเอง สามารถควบคุมปัจจัยต่างๆที่มีผลต่อสุขภาพ อย่างเช่นว่าหมอบอกว่าให้ลดกินเค็ม เราไปจัดการช่วยเขายังไง ตัวเขาสามารถสร้างสุขภาพเองได้ เราอาจจะไปช่วยให้กำลังใจ หรือว่าไปช่วยแนะนำจนเขาสามารถเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อม หรือปรับปรุงตัวเองให้เข้ากับสิ่งแวดล้อม อย่างเช่น เคยใช้เครื่องปรุงรสเยอะๆ เคยใช้น้ำปลาเยอะๆ ก็ลดลงแบบนี้นะคะ เราจะต้องจดบันทึกไว้ด้วยนะคะ รวมทั้งเขาจะต้องหลีกเลี่ยงปัจจัยลบ ก็คือปัจจัยที่ไม่เป็นผลดีนะคะ ที่เป็นสาเหตุในการทำลายสุขภาพ เช่น ลดปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรค อย่างเช่น เป็นความดันโลหิตสูง เป็นโรคหัวใจ หมอห้ามกินเค็ม แบบนี้เราช่วยเขายังไง เราอาจจะช่วยแนะนำเขาให้ลดเกลือ ลดน้ำปลา ลดเครื่องปรุงรส แบบนี้นะคะ เพราะว่าเครื่องปรุงรสก็จะทำให้เราเพิ่มความเค็มมากขึ้น มันถึงจะอร่อยใช่ไหมคะ รวมทั้งไปสร้างให้เขามีจิตสำนึกในเรื่องของความปลอดภัยที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุ ขณะเดียวกันก็ให้ความสำคัญหรือเพิ่มปัจจัยที่เป็นด้านดีที่ทำให้เขามีสุขภาพดี อย่างเช่น ชวนออกกำลังกาย แนะนำให้ออกกำลังกายที่เหมาะสมกับเขา รับประทานอาหารที่สะอาดปลอดภัยถูกหลักโภชนาการ มีคุณภาพ ลดสารพิษจากอาหาร อย่างเช่นเลือกกินผักแบบนี้ล้างผักแบบนี้เราก็สามารถที่จะทำได้นะคะ รวมทั้งการพักผ่อนหลับนอน การสร้างสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อสุขภาพดี รวมทั้งการเฝ้าระวังส่งเสริมสุขภาพ ป้องกันโรคที่เกิดจากพฤติกรรมที่ไม่พึงประสงค์ เช่นคนที่มีไขมันในเลือดสูง คนที่มีความดันโลหิตสูง อันนี้ต้องลดอาหารมันๆนะคะ พวกแคบหมู กากหมู หนังหมู หนังไก่ แบบนี้ก็ควรจะกิน ข้าวมันไก่ ข้าวขาหมู แบบนี้ก็ควรจะหลีกเลี่ยงให้มากที่สุด เพื่อให้เขาบรรลุถึงภาวะสุขภาพ ตลอดช่วงอายุเลยนะคะ แบบนี้ก็ถือว่าเป็นผลงานของเราเหมือนกันนะคะ ถ้าคนในชุมชนมีสุขภาพดี ตัวอสมเองก็ต้องมีสุขภาพดีเป็นแบบอย่างที่ดีของหมู่บ้านชุมชนด้วยนะคะ แบบนี้ถึงจะเรียกว่าเป็นคนที่ส่งเสริมสุขภาพนะคะ เราก็เก็บผลงานไปว่าเราแนะนำใครบ้าง คนป่วยมีกี่คน คนดีมีกี่คน คนออกกำลังกายเริ่มต้นมีกี่คน ต่อมามีกี่คน แบบนี้เราก็สามารถที่จะเก็บข้อมูลเป็นระยะเวลาต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าไม่ใช่เก็บในวันเดียวอาทิตย์เดียวแล้วเอามาประกวดแบบนี้ก็ไม่ได้นะคะ จะต้องมีความต่อเนื่อง มีความยั่งยืนนะคะ แบบนี้ชนะแน่นอนค่ะสำหรับสาขาส่งเสริมสุขภาพนะคะ แล้วก็ได้รับคะแนนยอดเยี่ยมแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ป้าปอก็เอาเรื่องดีๆมาฝากเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ